สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูเปิดช่องนะคะ
ได้เนาะ
ชื่อว่าช่องหวานแหวว ชาแนล นะคะ วันนี้หนูจะมากินผักอบกรอบให้ดูนะคะ
อืม
ดูเลยนะคะ อันนี้อะไรนี่
เอ๊ะ
มันนะคะ
อะไร
หวานหวานอร่อยอร่อยกรอบๆนะ
ไม่กล้าแสดงออกเนาะ มันได้โหลดจะเป็นดีไซเนอร์ธรรมดา
ทำหน้ามันอร่อยเลยสิ
อร่อยมาก
ดีไซเนอร์ผ้าคาม
แล้วก็อันนี้อะไร อันยังนะ
คือปลา
เสียประกาศ
อันนี้พุทรานะคะ
เสียประกาศไปเดินแบบ
บ่
ยัง
มันจะเป็นดีไซเนอร์อะไรวะ
โอ้ย
พุทรา ไม่แซ่บ
อืม
กล้วยนะกล้วย
เอาไปเรื่อยๆใช้หมากกระทัน
กล้วย
มา มาไปบานตาเด้อ
นี่ ภาษาอีสาน
ฮะ
ไปบานตาเด้อ
เรียกว่าหมากกระทันนะคะ
เอออย่ามาดึกเด้ <coughs> เอาอันติ๊บข้าวลงมาให้แม่พร้อม
ไปกินปลาแป๊บเดียว
เฮ็ดจังเกาะ
อร่อย
ไปกินปลา
อันนี้อะไร
ปลาสั่งปลาเผา
อันนี้ มันม่วงนะคะมันม่วง
จากปลาเค็ง
ปลานิ้น
ปลานิ่นย่าง
มันม่วง
แล้ว
ดู
เอาติ๊บข้าวลงมาให้แม่กันเด้
รสชาติ อร่อยอร่อยเนาะ
เหรอ เออ
นี่นะคะ
เออ
นี่ผักอบกรอบนะดูถุงเลย ผักอบกรอบนะคะ นี่เราเทใส่จานแล้วอยากดูหน้าตาไหม
เออ เออพิษเนื้อหรอบ่
นี่ อร่อยมากเลยจะบอกให้
เด้อผมเช็คมาแล้ว
มีอะไรอีก
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเหมือนเดิม
เออ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อน เออต้องเดี๋ยวเมื่อหรอ
อร่อยนะ
เออ เอาจะนี่ล่ะ
ไปสั่งมาดูเลย ไปสั่งมาลองกินนะคะ อร่อยมากดู อร่อยมากดูสิ อร่อย แล้วก็มีทอดไข่ฝีมือเราเองนะคะอยากให้ดูนะคะ ดูค่ะ ทาร์ตไข่นะคะ ทาร์ตไข่ ดูสิคะ น้าเอี่ยวบอกให้เอิ้นทาร์ตไข่นะคะ
ถาดไข่ค่ะ อันนี้ถาดไข่
ทาร์ตไข่นั่นแหละค่ะ คืออร่อยมาก อันเนี้ย สำหรับคนอื่นน่าจะอร่อยนะสำหรับหนูไม่อร่อยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาบ่ไหนบ่นี่
นี่ดู
กูเมาเลย
กล้วยอร่อยมาก
เนาะแม่ไปอยู่บ่
บ่เอามัน
อร่อย อร่อยมากเลยนะ
วิดีโอจบลงแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จบเวลาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย